เป็นไปได้อย่างไร พระอุ้มชี โด่งดังมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ กราบสวัสดีงามๆครับ ท่านแป 008 ครับผมนะครับ เป็นการทำข่าวของเชฟยันและก็สื่อยักษ์ใหญ่ ตอนนี้ไม่มีอะไรที่จะโด่งดังไปเท่ากับพระอุ้มชีแล้วพี่น้อง หลังจากนะครับ โด่งดังไปไม่นานมีมาอีกหนึ่งรูปพี่น้องนะครับ ตอนนี้โอ้โห พระอุ้มชีนะครับ พระมีแฟนพี่น้อง เรื่องของการศรัทธาสิ่งต่างๆ ในการก่อสร้างนะครับ ในการใช้เรื่องศรัทธานั้นมาทำให้ผู้คนนั้นศรัทธาเพื่อที่จะสร้างอะไรต่างๆนะครับ สุดท้ายนะครับ สิ่งที่เขาศรัทธานั้นมันเป็นไป เรียบร้อยพี่น้อง เขาศรัทธาสร้างอะไรต่างๆนั้น สร้างวัดสร้างอะไรขึ้นมา ผมก็เริ่มจะไม่เชื่อแล้วที่ว่ามีพญานาคหรือว่ามานิมิตเข้านะครับ ตั้งแต่เขาพูดเริ่มตั้งแต่แรกๆนะครับ นี่คืออยู่ที่นิคมคำสร้อยนะครับ อันนี้ผมเริ่มจะเอะใจแล้วนะครับ เพราะว่าเขาพูดเป็นตุเป็นตะเลยมาตั้งแต่ตอนนั้นตอนที่มาใหม่ๆนะครับนะแล้วก็มาแนะนำให้ลุงพลนั้นสร้างพญานาคนะครับ ลุงพลก็ได้สร้างพญานาคและก็ได้เปิดบริจาคแค่วันเดียวแล้วก็ปิดเลยนะครับ นี่คือแกไม่อยากจะให้เปิดบริจาคนะครับลุงพลนะครับ คนที่มีศรัทธาเรื่องพญานาคเขาก็จะเข้ามานะครับ มาช่วยนะครับ สมทบเงินเพื่อที่จะสร้างนะนั่นเองพี่น้อง แต่ย้อนกลับเวลาไปพี่น้องย้อนกลับเวลาไปที่เขาพูด อันนี้เริ่มเขาบอกว่ามีนิมิตอะไรเป็นพูดเป็นตุเป็นตะพูดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา อันนี้ผมก็อันนี้ความรู้สึกของผมนะ ความรู้สึกของผมนะเริ่มจะไม่ค่อยจะรู้สึกว่าจะไม่เริ่มจะไม่เชื่อแล้ว เพราะว่าท่านนั้นมีแฟนนะครับ เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะครับ เป็นพระที่ไม่มีการปล่อยวางนะครับ กิเลสตัณหาต่างๆ ไม่ได้ปล่อยวางกิเลสตัณหา แล้วมาอยู่เป็นพระนะครับ นะครับ ไม่เคยเขาเรียกว่าตัดกิเลสปัญหาไม่ได้ เอาสิ่งแบบนี้เข้ามามั่วกันแล้ว ไม่มีใครศรัทธาครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับการ บวชเป็นพระนะครับสำหรับการบวชเป็นพระนะ เอาแบบว่า ยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันไม่ถูกต้องแล้ว นะครับ สิ่งที่ผ่านมา ว่ามีพญานาคมานิมิตอันนี้ ในส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่าตะหงิดตะหงิดไม่เชื่อแล้ว เป็นเรื่องที่ปรุงแต่งขึ้นมาตั้งแต่สมัยนั้นหรือเปล่าเพื่อที่ ให้ ญาติโยมนะมีจิตศรัทธาเรื่องเกี่ยวกับพญานาคนั้นเข้ามาเอาเงินสมทบมาสร้างนะครับ นี่คือเป็น วาทะในการปรุงแต่งการพูดหรือเปล่านะครับ เอาความเชื่อของผู้คนนั้น นะครับ เอาความเชื่อผู้คนนั้น นะครับ เพื่อที่จะมาสร้างนั่นเองพี่น้อง นะครับ ถึงคุณจะปรุงแต่งมาแต่ว่า มันหมดแล้วครับ ถ้าเจอสิ่ง เขาเรียกว่า สิ่งที่มันไม่สมควรที่จะมานะครับ ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงนี่ มันไม่สมควรนะครับ มันไม่สมควรเลยนะครับ เป็นพระนะครับ มีเยอะด้วยนะครับ ที่ยุ่งเกี่ยวกับ ผู้หญิงพระที่มีเมียนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มใหม่แล้ว เป็นองค์ที่รูปที่สองแล้วพี่น้อง รูปที่สองแล้ว นี่คือ นะครับ มันไม่ได้ มันไม่ได้พี่น้อง ไม่ผ่านนะครับ โอ้โห ตอนแรกเราก็ ว่าศรัทธาอยู่นะ แต่เงียบๆไป ผมว่าจะไปกราบ สถานที่อยู่ นะครับ แต่ มารู้อย่างนี้มันก็บางคนที่เคยศรัทธาแล้วมันก็หมดศรัทธา นะครับ หมดศรัทธาเรื่อง เกี่ยวแบบนี้นะครับ แต่ศรัทธาพญานาคยังมีคงเหมือนเดิม แต่พระนั้นมี ให้คนนั้นเขามาศรัทธาในตัวของท่าน อีกนั้นผมว่ามัน หมดศรัทธาไปแล้ว ตั้งแต่พระมีข่าว นะครับ มีข่าวเกี่ยวกับ ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงนี่ครับ พระยุ่งเกี่ยวผู้หญิงนะ ทาง ผู้ที่จะไปศรัทธาไปกราบไหว้ สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ ครับ ผู้ที่ร่วมการก่อสร้างนั้นก็ ทำให้ญาติโยมนั้นหมดศรัทธาแล้ว มันก็เรียบร้อยพี่น้อง หมดศรัทธาและเรียบร้อยนะครับ นี่คือข่าว พระอุ้มชีพี่น้อง อุ้มอะแมงอะแมงเลยนะ เห็นไหม อุ้มขึ้นนั่งตักเลย มันไม่ได้พี่น้อง จบข่าวเลย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เป็นสิ่งที่เชฟยันนั้นได้ทำข่าวหากินได้อีกหลายวันงานนี้ แล้วก็สื่อยักษ์ใหญ่นั้นได้ทำข่าวนี้เป็นข่าวที่หอมหวนมากๆนะครับ นี่คือความเดือดร้อนของคุณคืองานของเรา สื่อเขาบอกไว้ประมาณนี้นะครับ อีหลีพี่น้อง สวัสดีครับ